พี่จูลี่นะคะเป็นตัวแทนจากบริษัท SCBX นะคะ วันนี้ค่ะจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง AI Journey แล้วก็ AI Literacy ที่ SCBX ให้ฟังนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสไลด์นะคะ ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ ใน Audience เนี่ยค่ะ มีใครบ้างคะที่เราใช้ AI หรือว่า Gen AI ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นเราใช้ AI ในการ Gen Text หรือเราใช้ AI ในการ Gen รูป มีไหมคะ ยกมือให้ดูนิดนึงได้ไหมคะอ่ามีอยู่เหมือนกันนะคะ แปลว่าเราต้อง familiar กับ ChatGPT Copilot นะคะ Midjourney เอ่อหรือว่า Luma นะคะในการแล้วก็มีแกมมาด้วยนะคะ ในการทำ PowerPoint Gen รูปต่างๆนะคะ ดีเลยค่ะที่เรา familiar เพราะว่าถ้าวันหนึ่งค่ะ เราเข้าสู่โลกแห่งการทำงานแล้วนะคะ เราจะมีโอกาสได้ใช้เรื่องพวกนี้นะคะ แล้วแปลว่าเราพร้อมนะคะที่จะก้าวสู่โลก business นะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า aspiration นะคะของ SCBX ก่อนนะคะว่าเรามี aspiration ยังไงบ้างนะคะ SCBX ค่ะ เราอยากเป็น AI first company นะคะ ดังนั้นการที่เราจะเป็น AI first company แปลว่าอะไร แปลว่าเรานะคะต้องเปลี่ยนวิธีการคิดวิธีการทำงานนะคะ เราไม่สามารถทำงานเหมือนเดิมได้แล้ว เราต้อง revamp นะคะ เอา AI เข้ามา embed ในทุกๆ journey ทุกๆ อย่างที่เราทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่เรา operate วิธีที่เรา innovate และวิธีที่เราสร้าง value นะคะ ซึ่ง target ของเราค่ะ เรามี target ว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ revenue ของเรานะคะ ต้องมาจาก AI enablement นะคะ ซึ่งแปลว่าอะไรนะคะ อันนี้ฟังดู challenge มากเลยนะคะ แล้วก็น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ แปลว่าพนักงานของเราค่ะ ต้องมีความพร้อมนะคะ ต้องไปพร้อมๆกันในเรื่องของ AI นะคะ เพราะว่าสำหรับ SCBX ค่ะ AI first is people first นะคะคำว่า AI first is people first หมายความว่ายังไง จะเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ เวลาที่เรา adopt เรื่องของ AI อะค่ะ แน่นอนแปลว่าเราต้องมีเทคโนโลยีที่ดี เทคโนโลยีที่ใหม่ แล้วก็ advanced สุดๆ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าคนไม่พร้อมล่ะคะ คนไม่ไปกับเรา เราไม่มีทางไปได้นะคะ เพราะว่าคนเป็น enabler เป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้เราไปได้นะคะพอคนพร้อมที่จะใช้แล้วต้องมีอะไรต่อรู้ไหมคะ เราต้องมี environment ค่ะ environment ที่ดีที่ทำให้คนรู้สึกว่าอยากลองกล้าทำอยากทำในสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วการที่เราจะสร้าง environment แบบนั้นให้พนักงานของเรานะคะ สิ่งที่เราทำคือเรามี culture ค่ะ culture ของเรามีอะไรบ้าง พี่จะเล่าให้ฟังอย่างแรกนะคะ เราเป็น culture ของ entrepreneur mindset นะคะคำว่าเป็น entrepreneur ก็เหมือนเป็น founder นะคะ เป็น ผู้เจ้าของกิจการนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าเราอยาก take new opportunity อยาก take risk อยากหา opportunity ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วเราเองมันก็มีความเป็นไปได้ที่เราจะ fail ถูกไหมคะ ถ้าจาก session เมื่อกี้ก็ได้ยินพี่ๆพูดว่ามันมี challenge อาจจะ fail แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรา fail fast และเราก็ learn from mistakes และเราก็ improve ตัวเราเองนะคะ อันนั้นคือ culture แรก อันที่สองนะคะ culture ของเราคือ collaborate ค่ะ เพราะเวลาที่เราทำเรื่อง A I project ต่างๆอะค่ะ เราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเราเอง เพราะเราอาจจะไม่ใช่ expert ดังนั้นเราต้องทำงานกับคนหลาย ๆ กลุ่มนะคะ เพื่อที่จะช่วยกันเหมือนจิ๊กซอว์ค่ะ จิ๊กซอว์มันจะสวย เราก็ต้องเอาหลาย ๆ รูปมาปะติดปะต่อกันถูกไหมคะ ก็คือ collaborate ช่วยมือช่วยร่วมมือกันทำนะคะ ถัดมานะคะเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่อง finance นะคะ ก็คือ finance discipline เวลาที่เรา adopt A I อะค่ะ เราอาจจะใช้เทคโนโลยีใหม่ ๆ มันอาจจะแพงนะคะ ดังนั้นเราต้องดูด้วยว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ sustainable หรือเปล่า แล้วก็ secure หรือเปล่านะคะ ถัดมาก็คือเรื่อง customer first ค่ะ ทุกอย่างที่ SCBX ทำเราให้ความสำคัญกับลูกค้านะคะ ดังนั้นทุกอย่างที่เราทำลูกค้าคือหัวใจสำคัญ เราต้องคิดเสมอค่ะ ว่าสิ่งที่เราทำลูกค้าจะได้ประโยชน์ตรงไหน มันจะ impact ลูกค้ายังไง และจะเกิด satisfaction ได้อย่างไรนะคะ ถัดมาอันสุดท้ายของ culture ของเรานะคะ ก็คือเราต้องเป็น technology and data first ซึ่งหมายความว่าเราต้องใช้ potential ของ data และเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เพราะมันจะทำให้เรามี competitive edge และก็เป็น game changer นะคะ พอเรามีทั้งคนที่พร้อมแล้วนะคะที่อยากจะลองใช้ environment ที่ดี ถัดมาที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือเราต้องเป็น A I native นะคะ A I native ก็คือต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่อง A I นะคะ รวมถึงน้องๆด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราจะก้าวเข้าสู่ยุคการทำงานเนี่ย เราต้องใช้เรื่องของ A I นะคะ แล้วเรากำลังจะ move towards สิ่งที่เรียกว่า A I powered world นะคะ อันนี้คือเรื่องของ A I ที่เราพูดถึง A I first นะคะ แล้ว SCBX อะค่ะ เวลาเราพูดถึง A I first company เราไม่ได้ไปแค่ภาพ SCBX นะคะ เรามีบริษัทลูกอีก สิบเอ็ด บริษัทนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าบริษัทลูกของเราทั้ง สิบเอ็ด บริษัทมีบริษัทอะไรบ้าง ขออนุญาตแบ่งเป็น สี่ กลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เรียกว่าแบงก์ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อว่ามีเปิดเปิด bank account กับเราใช่ไหมคะ ถัดมานะคะจะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า Digital Lending นะคะ อย่างที่ชื่อบอก Digital Lending ก็คือเราให้ยืมเงินนะคะ ซึ่งมีบริษัทอะไรบ้างนะคะ ขอเล่าถึงบริษัทแรกก่อนนะคะ เรียกว่า Alpha X นะคะ อันนี้เป็นบริษัทซื้อเช่า Refinance ทุกอย่างที่หรูค่ะ รถหรู เรือหรู motorbike บิ๊กไบค์รวมถึงเจ็ตด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะ refinance เช่าซื้อเชิญ Alpha X ได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะคือ Auto X นะคะ Auto X เนี่ยเป็นบริษัทสินเชื่อรถนะคะ ก็คือเอ่อหรือภาษาไทยเขาจะเรียกว่าเงินชัยโยนะคะ น่าจะเคยเห็นกันบ้างนะคะ ถัดมาเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะมีค่ะ ก็คือ Card X เป็นบริษัท credit card นะคะ ก็จะช่วยให้เราจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสบาย ๆ นะคะ อีก สอง บริษัทที่อยู่ใน category ที่เรียกว่า Digital Lending คือบริษัท Monix กับ Abacus Digital นะคะสองบริษัทนี้ทำเหมือนกันคือในแง่ให้ lending นะคะ แต่อันแรกค่ะ Monix เป็น small nano loan นะคะ small nano loan แปลว่าอะไร แปลว่าเป็นบริษัทที่เราให้เงินเป็นเป็น loan ที่แบบน้อยๆอะค่ะ หมื่นห้าพัน บาทถึง สองแสน บาทนะคะ อันเนี้ยเพื่อช่วยผู้ประกอบการหรือว่าคนที่อาจจะไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ ก็เลยจะกู้เงินยาก เราก็เลยเห็นถึงอุปสรรคตรงนี้สำหรับลูกค้าแล้วก็เข้ามาช่วยนะคะ อีกอันหนึ่งก็ที่บอกว่าเป็น Digital Abacus นะคะ ก็อันนี้ก็เป็น lending เหมือนกันโดยใช้ อี ทู อี process เข้ามาโดยใช้พวก Data Analytics เข้ามาช่วยนะคะ อันนี้คือ category ที่เรียกว่า Digital Lending กลุ่มที่ สาม นะคะ เราจะเรียกว่า Digital Asset นะคะ หรือว่า Future Technology มีบริษัทอะไรบ้างนะคะ บริษัทแรกนะคะ เรียกว่า เท็น เอ็กซ์ นะคะ บริษัท เท็น เอ็กซ์ เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็น Work Venture นะคะ เราจะดูว่ามีเทคโนโลยีไหนที่เราอยากจะ acquire หรือเราอยากจะ partner นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่จะเกี่ยวกับ blockchain นะคะ Digital Asset นะคะ Metaverse แล้วก็ Deep Tech นะคะ ถัดมาเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักนะคะ InnovestX นะคะ อันนี้เป็นบริษัทที่ลงทุนแบบเราซื้อหุ้น ซื้อกองทุนซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะคะ อีกบริษัทหนึ่งเรียกว่า Token X นะคะ Token X เป็น Tokenization นะคะ หัวใจสำคัญของบริษัทนี้ก็คือเข้ามาช่วยผู้ประกอบการที่อยากจะ go เอ่อ international แล้วก็เป็น digital world จริงๆนะคะ เราก็มาช่วยตั้งแต่ end to end process เลย เหลืออีก สอง บริษัทที่ยังไม่ได้พูดถึงนะคะ เป็นบริษัทที่เรียกว่าเป็น tech enablement นะคะ หรือว่า tech accelerator บริษัทแรกชื่อว่า Data X นะคะ Data X เนี่ยเป็น partner ของ SCBX ทั้งในเรื่อง Data แล้วก็เรื่องของ AI นะคะ ส่วนอีกบริษัทหนึ่งนะคะ เรียกว่า TechX อันนี้ค่ะเป็นบริษัทที่ทำ develop นะคะในแง่เทคโนโลยีต่างๆ solution นะคะ แล้วก็เป็น consult ให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ สิบเอ็ด บริษัทที่อยู่ under SCBX ซึ่งเป็นบริษัทแม่หรือว่ายานแม่นะคะ คราวนี้ค่ะ ทุกบริษัทเนี่ยทั้ง สิบเอ็ด บริษัท go through AI literacy เหมือนกันทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูวิดีโอคลิปสั้นๆ เพื่อที่จะได้เห็น journey นิดนึงว่าคำว่า AI literacy ที่ SCBX คืออะไร เมื่อตะกี้นะคะก็เป็นวิดีโอที่ให้เห็นว่าเวลาที่เราที่ SCBX อะค่ะเราสร้าง journey ของ AI เราทำยังไงนะคะ ถ้าเห็นนะมันมีหลาย ๆ activities หลาย ๆ กิจกรรมที่เรา plan เอาไว้เหตุผลเพราะอะไร ขอเล่านิดนึงก่อนค่ะว่าเพราะว่าบริษัท SCBX อะค่ะเป็นบริษัทที่ใหญ่มาก เรามีพนักงานทั้งหมด สามหมื่น คนนะคะ พนักงาน สามหมื่น คนใน สิบเอ็ด บริษัทลูกทั้งหมดที่รวมกันนะคะ มีพนักงานแล้วก็มีโปรไฟล์ที่ต่างกันนะคะ มีทั้ง business leader business practitioner มีคนที่เป็น tech savvy ด้วยนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะดีไซน์กิจกรรมหรือว่า AI literacy อะค่ะ มันจะตอบโจทย์แค่คนกลุ่มเดียวไม่ได้นะคะ เราก็เลยเริ่มตั้งแต่ AI Expo นะคะ AI Expo เนี่ยเป็น one day event นะคะ เป็น one day event ที่เราเชิญบริษัท tech เข้ามานะคะ แล้วก็มาเปิดบูธค่ะ เพื่อให้พนักงานเราเห็นว่ามันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ ๆ บ้างนะคะ เราจะได้เกิดไอเดียว่าจะมีอะไรที่เราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้บ้างนะคะ แล้วเราก็มี panel discussion ที่เราเชิญ Tech มาพูดมาคุยนะคะ แล้วนอกจากนั้นค่ะ เรามีshowcase ด้วยนะคะ พนักงานเราที่ทำพวก เอ ไอ ผ่าน Copilot อะค่ะ ก็จะมา showcase มาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเขาทำอะไร เหตุผลที่เราทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ เราต้องการที่จะ inspire เพื่อนพนักงานค่ะ ให้เขารู้สึกว่าอ๋อ เอ ไอ มันช่วยเราแบบนี้นี่เอง แล้วก็จะได้เกิดไอเดียแล้วก็อยากไปต่อยอดแล้วก็ไปทำนะคะ พอเราจบ เอ ไอ Expo แล้วอะค่ะ เราก็จะมี เอ ไอ Podcast นะคะ อันนี้เป็นประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเองนะคะ ที่เราให้ทุกคนเข้าไปฟังเข้าไปดูนะคะ และเราก็จะเห็นว่า เอ ไอ คืออะไร อันนี้เหมือนปูพื้นฐาน basic ก่อนค่ะ เพื่อที่จะได้เข้าใจแล้วว่าเราจะเอา เอ ไอ เข้ามาในใช้ในชีวิตยังไงนะคะ ในขณะที่ Leader อะค่ะ ก็จะมีเป็น เอ ไอ for Business Leader เหตุผลที่เรามีอีกอันหนึ่งให้ Leader โดยเฉพาะ เพราะว่า Leader ต้องทำพวก strategy ต้องมี direction ดังนั้นเรื่องที่เขาต้องรู้เกี่ยวกับ เอ ไอ เนี่ยอาจจะมีมากกว่านิดนึงนะคะ พอจบตรงนั้นแล้วแน่นอนทุกคนต้องเรียน เอ ไอ Foundation นะคะ ที่เมื่อกี้มีพูดไปว่าพนักงานของเราต้องมีเรื่อง เอ ไอ Literacy มีความเข้าใจเรื่อง เอ ไอ นะคะ ซึ่งเรา target ว่าภายในปีนี้ค่ะ ปีหน้าแหละ สองพันยี่สิบห้า นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์จะต้องเรียนแล้วก็ผ่านตรงนี้หมดแล้ว และณวันนี้นะคะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ดังนั้นแปลว่าพนักงาน SCBX ทั้งหมดเลยอะค่ะ มีความพร้อมที่จะทำเรื่อง เอ ไอ นะคะ อันนี้ก็คือ เอ ไอ Foundation พอหลังจากจบ เอ ไอ Foundation นะคะ เรามีคอร์สที่เรียกว่า เอ ไอ Intermediate แล้วก็ เอ ไอ Advanced นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเรา aim ไว้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทั้งองค์กรหรือประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ชีวิตอะนะคะ เหตุผลที่เราอาจจะไม่ได้ aim เยอะ เพราะว่าเรามองว่าอันนี้ต้องเป็น role base นะคะ คนที่จะสามารถไป develop เอ่อสิ่งต่างๆ เพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าคนที่มีโปรเจกต์ซึ่งพอเขาเรียนคอร์สสองอันนี้จบแล้วอะค่ะ เขาจะได้มาซึ่ง พี โอ ซี นะคะ พี โอ ซี คือ proof of concept นะคะ ดังนั้นพอได้ proof of concept แล้วเนี่ยเขาก็จะ present ให้ผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็บอกว่าทำอันเนี้ยเพื่ออะไร จะมี impact ยังไงนะคะ สามารถ scale up ไปใช้กับบริษัทอื่นได้หรือเปล่านะคะ พอแชร์เรื่องพวกนี้เสร็จแล้ว แล้วทำได้จริง มันก็จะเกิด impact นะคะ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเป็นแค่กลุ่มคนกลุ่มเดียวนะคะ แต่ว่าหลังจากที่เรา go through all the learning programs พวกนี้แล้วค่ะ แน่นอนเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า reinforcement activities นะคะ เพราะว่าการเรียนรู้อ่ะมันไม่จบค่ะ เราต้องเรียนรู้ continuous learning เรียนรู้ต่อไป เพิ่มพูนทักษะของเราต่อไปนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีก็มีสิ่งใหม่ๆ เรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเราก็ต้อง keep up to trend เหมือนกัน แล้วสิ่งที่เรามีให้พนักงานของเราค่ะ เรามีคอร์สที่เรียกว่า เอ ไอ Prompt Engineering นะคะ อันนี้ก็เป็นเรียนหนึ่งวันเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจว่า เวลาที่เราจะ prompt อะค่ะ เราต้อง prompt ยังไงนะคะ เขียนยังไงเพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบที่เราอยากได้ แล้วก็ effective ที่สุด ซึ่งวันนี้ค่ะ ขออนุญาตแชร์ trick เล็กๆนะคะ ว่าเวลาที่เราจะ prompt สั่ง ChatGPT หรือ Copilot ให้ตอบอะไรเราสักอย่างเนี่ยค่ะ มันต้องมีอยู่ สี่ component นะคะ สี่ component มีอะไรบ้างจำง่ายๆเลยค่ะคำว่า I C Q I C Q มาจากอะไร I มาจาก instruction นะคะ ให้ instruction ที่ชัดเจนว่าต้องการให้เขาทำอะไรนะคะ C context นะคะ หรือว่า information ให้ไปให้ครบให้ครอบคลุมทั้งหมดนะคะ Q คือ question หรือสิ่งที่เราอยากรู้ สิ่งที่เราอยากถาม สิ่งที่เราอยากให้ เอ ไอ ตอบนะคะ แล้ว O คือ output นะคะ เราอยากให้เขาให้ output ออกมาใน format แบบไหน เราก็บอก เอ ไอ ไปนะคะ แล้วเขาก็เราก็จะสามารถ prompt ได้อย่าง effective นะคะ อันนี้เป็น tips สั้นๆนะคะ นอกจากที่เรามี เอ ไอ prompt engineering ที่เราให้พนักงานเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วอะค่ะ เราก็มี เอ ไอ Meet Up นะคะ เอ ไอ Meet Up เนี่ยเราทำเพื่อให้คนที่มีความชอบคล้ายๆกันนะคะ คนที่เป็น เอ ไอ enthusiast มาคุยกันมาพบปะกันนะคะ เพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนความคิดไอเดียนะคะ รวมถึงเวลาที่เขาทำ use case อะค่ะ เขาอาจจะเจอ challenge ก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าเรามี community อันเนี้ยค่ะ ก็จะทำให้สามารถแชร์กันนะคะ แล้วอาจจะทำให้เพื่อนไม่ต้องไปเจออุปสรรคแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเรามี เอ ไอ Meet Up ด้วยนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังมี เอ ไอ Conference ด้วยนะคะ แต่สิ่งที่เก๋สุดๆเลยนะคะ คือ way of working ของเราค่ะ way of working ของเราเนี่ย เราอะ encourage ให้พนักงานได้ใช้ศักยภาพของตัวเองสูงสุดนะคะ เราก็เลยมี เอ ไอ Battle นะคะ ใน เอ ไอ Battle เนี่ยเราประกวดไปแล้วด้วยนะคะ และเราก็ได้ผู้ชนะและอยากจะขออวดนิดนึงว่าคนที่ชนะ เอ ไอ Battle อะค่ะ เขาได้ไปสิงคโปร์นะคะ เพราะว่ามันมี Tech Events ที่สิงคโปร์เมื่อวันที่ หกถึงแปด November เชื่อว่าจริงๆ ตอนนี้เขาก็น่าจะยังเที่ยวที่สิงคโปร์กันอยู่นะคะ ส่วนทีมที่ไม่ชนะนะคะ เราก็มีรางวัลปลอบใจให้เหมือนกันนะคะ มีทั้งเงินแล้วก็ของรางวัล เหตุผลคือเราอยากจะขอบคุณ แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อให้เขาพัฒนาสิ่งดีๆ ให้กับบริษัทแล้วก็ลูกค้าต่อๆไปนะคะ นอกจากที่เรามีเรื่องพวกนี้แล้วอะค่ะ เราก็ยัง partner กับคนที่เป็น expert นะคะ อันนี้เป็น เอ ไอ expert ที่เรา partner ด้วย เหตุผลที่เราต้อง partner ค่ะ เพราะเทคโนโลยีมัน move very fast นะคะ แล้วเราเองก็อยากจะ exchange knowledge หรือความรู้สิ่งต่างๆ กับพวกที่เป็น เอ ไอ expert นะคะ คราวนี้ค่ะ เอ ไอ expert ที่เรา partner ด้วย มีทั้งฝั่ง academic แล้วก็ฝั่ง business นะคะ ในแง่ของฝั่ง academic ก่อนนะคะ เรา partner กับ Stanford เอช เอ ไอ แล้วก็ เอ็ม ไอ ที นะคะ ส่วนทีม research ของเราค่ะทำ project กับ Vistech แล้วถ้าเกิดเป็น Business Technology ที่เรา partner with นะคะ ก็จะเป็นแก๊งที่เป็น บี ซี จี นะคะเอ่อ Techsauce Accenture แล้วก็ Microsoft นะคะ เพื่อที่จะ make sure ว่าเราสามารถที่จะแบบ lift up to another level นะคะ คราวนี้จะมาแชร์ use case แล้วนะคะ พี่จุลิเตรียมมาทั้งหมด สาม use case ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ จะได้เห็นภาพว่าที่ SCBX เราทำอะไรบ้างนะคะ ขอเริ่มจาก use case แรกก่อนนะคะ use case แรกเนี่ยเป็น use case ของ AutoX นะคะ อันนี้เราทำเพื่อตอบโจทย์ให้กับลูกค้า ถ้าจำได้หนึ่งใน culture ของเราคือ customer come first นะคะ ซึ่งอันเนี้ยค่ะต้องบอกว่าเขาเรียก use case อันเนี้ยว่า market conduct detection นะคะ หมายความว่ายังไง เวลาที่เราขายของให้กับลูกค้าเซลล์ไปขายของอะค่ะ มันจะมีกฎว่าเขาต้องบอกเอ่อ benefit ให้ครบนะคะ แล้วก็ต้องขายบอก quality บอกทุกอย่างให้ครบเลยนะคะ อันนี้เป็นข้อที่ทาง Bank of Thailand หรือว่าแบงก์ชาติ governs เอาไว้นะคะ แล้วมันมี pain point ค่ะ pain point คืออะไร คือเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเซลล์เวลาออกไปขายอะค่ะ เขาพูดครบทุกอย่างจริง ๆ อย่างที่เราแบบ train เขามาหรือเปล่านะคะ มันจะมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด process ที่ต้องทำนะคะ คราวนี้สิ่งที่เราเคยทำในอดีตก่อนละกัน เรามี mystery shopper นะคะ mystery shopper ก็คือจ้างคนมาเป็นแบบ acting ว่าจะแบบมาใช้บริการอันเนี้ยค่ะ เพื่อที่จะดูว่าทำครบ หก อันหรือเปล่า แต่ตอนนี้หลังจากที่เรามี use case อันเนี้ยเราไม่ต้องใช้แล้วนะคะ เราทำยังไง เราฝัง เอ ไอ ไว้อะนะคะ ซึ่งเราใช้ เอ เอส อาร์ กับ แอล แอล เอ็ม เอ เอส อาร์ นะคะ คือ Auto Speech Recognition นะคะ กับ แอล แอล เอ็ม ก็คือ Large Language Model นะคะ เพื่อที่จะมาดูว่าเวลาที่เข้าไปคุยอะค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันฝังอยู่ใน iPad เนาะ พอไปคุยกับลูกค้าค่ะ เราก็กดปึ้ง แล้วมันก็จะ record สิ่งที่คุยกันนะคะ แล้วมันก็จะประมวลออกมาเป็น text เลยค่ะ ว่าสิ่งที่เซลล์พูด สิ่งที่เซลล์ขายบอกไปเนี่ยครบตาม Market Conduct ทั้งหมดหรือเปล่านะคะ แล้วพอตอนจบ conversation หลังจาก สามสิบ นาทีไปแล้วจะมี summary ออกมาให้เลยค่ะ ว่าพูดเรื่องอะไรไปบ้างแล้วครบไหม ถ้าไม่ครบมันฉลาดมากเลยนะคะ บอกเซลล์ด้วยค่ะ ว่าต้องพูดเรื่องอะไรอีกหนึ่งเรื่อง ดังนั้นก็จะทำให้ลูกค้าได้สินค้าที่มีประโยชน์ แล้วก็ได้ข้อมูลครบถ้วนนะคะ ซึ่ง accuracy ของ use case อันนี้ค่ะ อยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่ง use case นะคะ อันนี้เป็น use case ของน้อง talent acquisition หรือทีม recruiter ที่เขาทำกันนะคะ use case อันเนี้ยใช้แพลตฟอร์มง่ายๆเลยก็คือเป็นพวก เอ ไอ ที่เราน่าจะ familiar อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT Copilot นะคะ เวลาที่เราทำ recruitment นะคะ มัน very time consuming ใช้เวลาเยอะมากเลย หลายชั่วโมงกว่าที่เราจะได้มาซึ่ง candidate หนึ่งท่าน และบางครั้ง candidate ก็ decline เราด้วยซ้ำนะคะ พอเรามีเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยอะค่ะ เราช่วยตั้งแต่แรกสุดเลยค่ะ โดยการที่เราเขียน สิ่งต่างๆ เพื่อที่จะ build brand นะคะ เราก็ไปบอก ChatGPT ค่ะ ว่าช่วยเขียน article อย่างนี้หน่อยสำหรับใครนะคะ บอกบอกไปเลยนะคะ in general ว่าต้องการให้ appeals to this group of audience นะคะ แล้วก็ให้เขียนเรื่องอะไร แล้วเสร็จแล้วอะค่ะ ปกติเราอาจจะใช้เวลา สอง ชั่วโมงในการเขียน หนึ่ง article แต่พอเรามี เอ ไอ อะค่ะ ไม่ถึง ห้า นาทีก็เสร็จละ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เอาสิ่งที่เขาเขียนทั้งหมดแล้วไปโพสต์นะคะ เพราะเราฉลาดกว่า เอ ไอ ดังนั้นเราต้องรีวิวแล้วก็เช็คว่าสิ่งที่เขาเขียนใช่หรือเปล่าตอบโจทย์หรือเปล่านะคะ แล้วเราก็เอาไปข้อข้อความพวกนี้ค่ะไปโพสต์ รวมทั้ง เจ ดี เราก็ทำวิธีแบบนี้เหมือนกันนะคะสำหรับตำแหน่งใหม่ๆ แล้วพอเราทำแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีน้องๆที่ส่งเรซูเม่เข้ามาใช่ไหมคะ พอเราได้เรซูเม่เข้ามา คราวนี้เราไม่ใช้ ChatGPT แล้วนะ เราจะใช้ Copilot เพราะว่า Copilot ของเราเป็น Enterprise Version ซึ่งหมายความว่ามันมี พี ดี พี เอ ข้อมูลของน้องๆ จะไม่รั่วไหลออกไปข้างนอกนะคะ เราก็ให้ Copilot อะค่ะทำ comparison ให้เราเลยว่าสำหรับตำแหน่งนี้นะคะที่เราต้องการ competency หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วให้ rank แต่ละ candidate เลยว่าเป็นยังไงให้ออกมาเป็นใน table ซึ่งพอทำแบบนี้ได้อะค่ะ Recruit ก็ลดเวลาในการทำงานไปได้เยอะมากนะคะ และเราสามารถส่ง summary น้องที่ตรงกับตำแหน่งนั้นได้จริงๆ ให้กับ Line Manager แล้ว Line Manager ก็สัมภาษณ์นะคะ และ process เนี้ยค่ะทำให้ลดเวลาในการทำงานไปกว่า สามพัน ชั่วโมงนะคะ acceptance rate ก็ดีขึ้น productivity ก็ดีขึ้นนะคะ ส่วน use case สุดท้ายนะคะ เป็น use case ที่เกี่ยวกับพนักงานของเราแล้วนะคะ อันนี้คือเราอยากจะทำให้พนักงานมี experience หรือว่าประสบการณ์ที่ดีขึ้นค่ะ มีไหมคะที่แบบบางทีเราเราน่าจะเจอเนาะพนักงานอาจจะถามเราตอนแบบวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่เห็นกว่าจะมาตอบก็คือวันจันทร์ มันก็อาจจะช้าไปอะนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราอยากใช้แชทบอทนะคะเพื่อมาช่วยตอบคำถามจะได้ตอบคำถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ เจ็ด เลยนะคะ แต่ตอนนี้เป็นเฟสแรกและในเฟสแรกอะค่ะสิ่งที่ตอบมันก็จะออกมาจากข้อมูลที่เราใส่ลงไปในใน Share Drive นะคะหรือว่าคลังข้อมูลของเราที่จะมีทั้ง policy way of working สิ่งต่างๆนะคะ เขาก็จะตอบคำถามให้เราได้แต่เฟสสองเรากำลังจะทำให้มันเป็น personalization นะคะ คราวนี้พูดไปอาจจะไม่เห็นภาพมี demo ให้ดูนะคะ เดี๋ยวดูนิดนึงว่าแชทบอทของ SCBX เป็นยังไงนะคะ ฝากกดให้นิดนึงได้ไหมคะอ่าอันนี้นะคะแชทบอทเขาก็ถามคำถามค่ะ สวัสดีครับ วันลาป่วยมีกี่วันครับ แล้วแชทบอทที่เราใช้ผ่านไต้ฝุ่นนะคะ ก็กำลังประมวลผลนะคะ แล้วก็บอกว่าพนักงานมีสิทธิ์ลาป่วยได้เท่ากับป่วยจริง โดยได้รับเงินเดือนหรือค่าจ้างตามปกติปีละ สามสิบ วันทำงานนะคะคำถามที่สองถ้าต้องไปทำบัตรประชาชนใช้วันลาแบบไหน พนักงานที่มีความประสงค์ที่จะลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นนะคะ ต้องแสดงความจำนงกับผู้บัญชาบังคับบัญชาการล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สอง วัน และเมื่อได้รับอนุญาตแล้วจึงลาได้นะคะ พนักงานมีสิทธิ์ลา business leave ได้ ห้า วันนะคะ แล้วก็เขาบอกขอบคุณแชทบอทก็ฉลาดนะคะ บอกว่ายินดีครับ หากมีคำถามเพิ่มเติม หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแจ้งได้เลย คราวนี้พนักงานก็ถามเกี่ยวกับ Flex Ben นะคะว่าคืออะไร แชทก็บอกว่า Flex Ben หรือ Flexible Benefit นะคะคือสวัสดิการยืดหยุ่นด้านสุขภาพที่บริษัทกำหนดวงเงินต่อปีให้พนักงานไปซื้อตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดไว้นะคะ พนักงานก็ถามว่าแล้วซื้อเก้าอี้ทำงานมาใช้ทำงานที่บ้านเบิกได้หรือเปล่านะคะ แชทบอทบอกว่าสามารถเบิกค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการทำงาน เช่นโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์นะคะ เก้าอี้ หูฟังสายไฟอะไรพวกนี้ค่ะ ได้หมดเลยแต่ต้องมีใบเสร็จนะคะ หรือใบรับรองแพทย์นะคะ แล้วก็บอกว่าพนักงานบอกว่าใช้เน็ตทำงานเยอะ ค่าโทรศัพท์มีช่วยเหลือไหมครับ แชทบอกว่ามีครับ บริษัทมีการช่วยเหลือค่าโทรศัพท์สำหรับการทำงานที่บ้าน โดยจ่ายพร้อมกับ payroll ในเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วเราก็มีcomplain ไปเบาๆนะคะว่าทำไมตอบช้าจัง ตอบไวกว่านี้ได้หรือเปล่านะคะ แชทก็ตอบว่า ขออภัยที่ทำให้รู้สึกว่าตอบช้านะคะ พยายามตอบคำถามของคุณให้เร็วที่สุดและแม่นยำที่สุด บางครั้งอาจต้องใช้เวลาในการค้นหาจากฐานข้อมูลที่มีอยู่นะคะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม กรุณาแจ้งได้เลย แล้วพนักงานเราก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วครับ ขอบคุณครับนะคะ อันนี้นะคะก็คือสิ่งที่เราทำให้กับพนักงานนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำอ่ะเรามีความเชื่ออย่างหนึ่งค่ะ ว่าการที่พนักงานได้ทำงานแล้วรู้สึกว่ามี purpose นะคะ ได้สร้าง impact ได้ take ownership นะคะ รวมถึงได้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ uplift ตัวเองอะนะคะ ได้เรียนรู้เพิ่มเติม improve ตัวเองตลอดเวลา แล้วก็มี reward เนี่ยจะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุข เขามีคุณค่า เขามี value ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เป็น vision ของบริษัทเราเลยค่ะ เราอยากจะเป็น the most admired regional financial group นะคะ